สาม สิ่งที่ต้องมีถ้าอยากไลฟ์ดีๆแบบมือโปรนะคะ ครูพิกซี่จะแกะ สาม สิ่งนี้ออกมานะว่าเวลาที่คุณอยากจะไลฟ์หรือจะมาทำคลิปดีๆเนี่ยคุณต้องมีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งก็คือแสง แสงไฟเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ในการที่จะออกมาไลฟ์ออกมาพูดหน้ากล้องนะคะ คือคุณต้องมีแสงไฟที่เพียงพอ หน้าคุณต้องสว่าง หน้าคุณต้องไม่มืดนะคะ ฉะนั้นแสงเป็นสิ่งที่สำคัญ แสงที่ดีที่สุดคืออะไร คือแสงธรรมชาติ ถ้าคุณยังไม่มีงบในการซื้อไฟนะคะ คุณก็ใช้แสงธรรมชาติ แสงธรรมชาติแล้วก็ลองหันหน้าตัวเองเนี่ยหามุมที่ทำให้หน้าให้หน้าเราสว่าง หามุมที่สวยๆดูนะคะ ให้แสงหันเข้าหน้าเราไม่หันย้อนแสงนะ ถ้างั้นหน้าเราจะมืด หาแสงที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าจะทำในเวลากลางคืน ซึ่งมันไม่มีแสงธรรมชาติใช่ไหม ทำยังไง คุณก็ต้องมีไฟ อย่างน้อยอ่ะมีไฟที่เป็นวงกลมก็ได้นะ ที่เป็นริงไลท์อะค่ะ อย่างน้อยมีสักตัวก็ยังดี หรือถ้าเกิดว่ามีงบมากขึ้น คุณก็ต้องมีไฟ สาม อย่างใช่ไหม ข้างซ้ายข้างขวาข้างหลังใช่ไหม ทำให้คุณมีออร่ามากขึ้นนั่นเอง ซึ่งการจัดแสงจัดไฟอย่างเงี้ย คุณสามารถหาข้อมูลได้เลยว่าคุณจะจัดยังไงให้เหมาะสมกับคุณนะคะ อย่างที่สองก็คือไมค์ ไมโครโฟนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าคุณจะอัดคลิปหรือว่าไลฟ์โดยที่คุณไม่มีไมค์อ่ะ เสียงคุณจะเบา พอเวลาเสียงเบาอ่ะ คนเข้ามาดูแล้วเขาก็จะฟังไม่รู้เรื่อง พอฟังไม่รู้เรื่องเขาก็อยากจะออก เขาก็ไม่ค่อยอยากจะดูนะคะ ฉะนั้นคุณต้องมีไมค์ ไมค์มีหลายชนิดนะคะ คุณก็ลองหาดูว่าแบบไหนที่เหมาะกับเรา แบบไหนที่เหมาะกับงานเรานะคะ ถ้าเกิดว่ามือใหม่เริ่มต้นง่ายๆนะคะ ก็อย่างเป็นอย่างเช่นไมค์ตัวเล็กๆที่มีสายก็ได้เสียบที่รูกล้องเรา เสียบที่มือถือเรานะคะ แค่นี้คุณก็ไลฟ์ได้แล้ว เสียงชัดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไลฟ์ออกไปหรือว่าทำคลิปออกไปนะ เช็คด้วยว่าเสียงเข้าไหมนะคะ ลองอัดคลิปดู ลองกดไลฟ์นิดนึงดูก่อนก็ได้นะคะ เช็คดูว่าไฟที่เราจัดอะออกมาสวยไหม แสง แสงที่เราจัดได้ไหม ไมค์ที่เราต่อติดตั้งเข้าไปอะเสียงดังไหมนะคะ สามคือฉาก ฉากควรจะเป็นฉากที่สวย ฉากที่ไม่รกเกินไปนะคะ ฉากที่มองดูแล้วสบายตา ลองนำคำแนะนำของครูพิกซี่ไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วไลฟ์คุณจะดูโปรมากขึ้น ดูดีมากขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ